กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่อง วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงสิ่งมีชีวิตประหลาดของ Trevor Henderson กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Trevor Henderson มานานเนี่ย จนผมไปเจอสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวนี้ ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆแบบนี้อีกนะครับ เอาเป็นว่าเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ สิ่งมีชีวิตตัวนี้นะครับ ยังไม่มีชื่อ หรือว่ามีใครเรียกมัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่ากวางหัวมนุษย์นะครับ ซึ่งสิ่งมีชีวิตตัวนี้เนี่ยถูกพบเจอวันแรกวันที่ 1 ตุลาคม ปี 2564 หรือว่าประมาณเดือนที่แล้วเท่านั้นเองนะครับ โดย Trevor Henderson นะครับ ได้เขียนข้อความอันน่าสะพรึงกลัวเอาไว้ว่า ป่าเรานั้นขึ้นชื่อในคดีเรื่องคนหาย ปีหนึ่งจะมีคนหายประมาณ 1 หรือ 2 คนต่อปี แต่ป่าแห่งนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่ จะได้รับความนิยมมากที่สุดในฤดูล่ากวาง และมันเป็นอย่างนั้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งคนที่หายตัวไปเริ่มกลับมา นี่คือสิ่งที่ Trevor Henderson ได้โพสต์บนภาพของสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวนี้นะครับ โดยที่ผมได้อ่านและหาข้อมูลสรุปได้ว่านะครับ ป่าแห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ และป่าแห่งนี้เนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องคดีคนหายไปในป่า และตามหาตัวไม่เจอเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยมี 1-2 คนเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ยังได้รับความนิยมอยู่อย่างมาก ในฤดูล่ากวางเนี่ยฤดูล่ากวางนะครับของต่างประเทศก็คือ เขาจะมีอารมณ์ประมาณว่าเหมือนนายพรานนะครับ เป็นฤดูที่ทุกคนออกไปล่ากวางกันในป่านะครับ ซึ่งจะได้รับความนิยมมากๆนะครับในช่วงนั้น และคนก็จะหายตัวไปส่วนใหญ่ในช่วงนั้นนะครับ จนกระทั่งมีนักท่องเที่ยวและนักเดินทางนะครับ ได้เห็นสิ่งมีชีวิตประหลาด ที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับกวาง แต่มีบริเวณศีรษะหรือหัวเนี่ยเป็นหัวมนุษย์ ซึ่งได้รับการยืนยันมาแล้วนะครับว่าหัวที่มันติดอยู่หน้ากวาง หรือหัวของกวางตัวนั้นเนี่ยเป็นใบหน้าของบุคคลที่สูญหายไปนั่นเอง แสดงว่าในป่าแห่งนี้ต้องมีอะไรไม่ช่างมาพากลอย่างแน่นอนนะครับ โดยจนถึงตอนนี้นะครับ เป็นระยะเวลา 1 เดือนเต็มนะครับ 1 เดือนพอดีเลยนะครับ ก็ยังไม่มีใครได้มีการอัปเดตเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวนี้ หรือไม่มีใครได้พบเจอสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวนี้อีกนะครับ ซึ่งถ้าพูดแบบนี้และ Trevor Henderson โพสต์แบบนี้เนี่ยแสดงว่ามันไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเดียวแน่นอนครับผมเชื่อว่าแสดงว่ายังต้องมีสิ่งมีชีวิตประหลาดแนวนี้เต็มบริเวณป่าแห่งนั้นเลย จนถึงตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีพูดชื่อไม่มีการเปิดเผยว่าป่าแห่งนั้นคือที่ไหนนะครับและหลังจากนี้จะมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตตัวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับเพราะว่าถ้ามีอะไรอัปเดตผมจะทำคลิปวิดีโอออกมาอย่างรวดเร็วที่สุดนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆแบบนี้อีกนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ